นี่ พาเพื่อนๆมาชมสวน ส่วนเราก็จะมีแต่มะพร้าวนะเพื่อนๆมะพร้าวกับต้นไผ่ มะพร้าวนี่ก็คือ ตาเราปลูกไว้อะเพื่อนๆมะพร้าวเยอะมาก คือ ตาจะปลูกไว้ในเนื้อที่ของลูกเขาอะ ครบทุกคนเลย แล้วคราวเนี้ย ทุกคนก็เก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวมะพร้าวเนี่ยขายในเนื้อที่ของตัวเอง อันนี้เรามาดูของแม่เรา คือคือเนื้อที่ ตาจะปลูกไว้ทั้งหมดเลยมะพร้าวเนี่ย ปลูกไว้ครบ แล้วคราวนี้พอแบ่งให้ลูก ลูกเขาแบ่งให้ลูกเขาสี่คน ลูกเขาสี่คนนี้ก็จะมีต้นมะพร้าวขายกันทุกคน โหเมื่อวานนี้ก็ขายไปรอบนึงแล้วใช่ไหมน้องแก้มที่
ใช่
ที่ตอนบ่ายๆ น้องแก้มวันนี้รถรถอยู่ตรงไหน
นู่นอยู่ทางนู้นเลย อยู่ทางนู้นจ้ะ
หรอ
ไปดูกันไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนับนับให้ยายภาพก่อน
โอเค
ดูต้นมะพร้าวด้วยวันนี้ นี่ อันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะเก็บรวบรวมไปขาย
อันนี้สิบกองละสิบลูก
กองละสิบลูกใช่ไหม
ใช่
ต้นไผ่อะใหญ่มากกองละสิบลูกเหรอนับดูดิครบเหรอ
ใช่
หนึ่งสองสามสี่ห้าอ๋อเนี่ยกองนี้สิบลูก อ๋อ นี่เขานับกันอย่างนี้
สามหกสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเออกองละสิบลูกสองกองละ หนึ่งสองสามสี่เออเนี่ยเขาจะทำไว้กองละสิบลูกสิบลูก อ่ะ กองมะพร้าวกองเต็มเลย พาเพื่อนๆชมสวนนะเพื่อนๆก็ไม่รู้จะพาเพื่อนๆชมอะไร นี่ อันนี้ก็สิบลูกเห็นปะหนึ่งสองสามสี่ห้ากองละสิบลูก
อืมอืมใช่ ไปดูตรงนู้นด้วยเยอะเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้า เฮ้ยอันนี้ลูกนี้น้องแก้มเขย่าดูดิมีน้ำไหม ทำไมมันเศษอ่ะ หนึ่งสองสามเฮ้ยมันเศษนะเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่เศษนี่ไง
ไหน
สามหกเจ็ดแปดเก้าอ๋อเออเศษจริงด้วย
เกินนะนั่นเดี๋ยวดูไว้ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้านี่ ก็จะทำเป็นกองกองไว้เพื่อนๆ หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นี่ เป็นกอง เป็นกองกอง เศษลูกเดียวใช่ไหมคะ
เสร็จก็ไล่เอางั้นเอา
จ้ะ มันมีเศษ แก้มมันมีเศษลูกนึง เออ หนึ่ง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่เฮ้ยแก้มอันนี้เกินอันนี้เกิน
ฮะ
อันนี้เกินสิบเอ็ดเห็นปะ
เออ
หนึ่งสองสามสี่เอาออกเอาออกลูกหนึ่งเอาไว้ตรงนั้น
สองหกเจ็ดแปดเก้าสิบเกิน
อืมเกิน
ออกอีกลูก
เอาไว้ตรงนั้น หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า น้องแก้มอันนี้ ต้นมะพร้าว เมืองเลยก็มีมะพร้าวเยอะนะเพื่อนๆฮะ
สองลูกนี้เหรอเป้ สองลูกนี้เอาไปไว้ไหน
สองลูกนี้เราจะบอกเขาว่าเศษแล้ว ไอเขาจะคิดเงินให้เราแต่ว่าตอนขายอย่าลืมบอกยายนะ ว่าสองลูกนี้เศษ
โอเค โอเค
ก็คือสิบบาทอะลูกละห้า วันนี้มาขายมะพร้าว ส่วนเราก็จะติดแม่น้ำเพื่อนๆ ส่วนเราก็จะติดแม่น้ำ มะพร้าวนี้เขาทำเป็นกองละสิบลูกจะได้นับง่ายลูกหนึ่งอะห้าบาท ราคาหน้าสวนถูกมากเลยใช่ไหมเพื่อนๆ ราคาหน้าสวนถูกมากเลย
อืม
น้องแก้มลงมาสวนบ่อยไหม
ลงมาบ่อยมากเลย
เมื่อวานนี้เห็นแก้มเก็บขี้เหล็กให้ยายต้นไหนต้นนี้เหรอ
ใช่
อ๋อไปหมดแล้ว เนี่ย สวนเราก็จะอยู่ติดแม่น้ำน่าอยู่ไหมเพื่อนๆแม่น้ำ ลูกนี้ซิมีน้ำไหม
โอเค
จะได้ไปรวมกับเศษ
อ๋อไม่มีเบามาก
โอเค ส่วนเราอันนี้ก็เป็นป่าใบเตยเพื่อนๆ อันนี้คือใบเตย อยากถามตาอยู่ ผักชีฝรั่งสวยมาก เพื่อนๆ นี่คือรถที่จะมารับมะพร้าว รถเขาบรรทุกหนักมาก ยางแตกเลย เปลี่ยนยาง เปลี่ยนยาง คือเขาบรรทุกหนักจนยางแตก อันนี้มะพร้าวส่วนเรา เจ้าเดียวนะเนี่ย ยังขนมาไม่หมด เต็มคันรถเลยจ้า เมืองเลยก็มีมะพร้าวนะเพื่อนๆ เยอะด้วย เดี๋ยวพอเปลี่ยนยางเสร็จก็จะขนที่เหลือมาขึ้นรถ น้องแก้มพอตอนขน ดี ยางแตกดีนะมันอยู่ในเมือง ไปหาช่างได้